สวัสดีแฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับผมเนาะ มะแลงนี่ผมจะปากู้คนมาแป๋งแหมนึ่งเมนูตี้ผมมักขนาดนะฮะ แต่ก็อย่างตี้บอกเนอะว่าผมผ่านนะฮะ เมนูนี้ผมจะเยียะเป๋นสุกแล้วกั๋นนะครับผมเนาะ นั่นก็คือลาบป๋านั่นเองนะครับผมนะ ก่อนอื่นผมขออนุญาตสารภาพก่อนว่าจะลาบป๋าลืมมีดนะฮะ เฮาก็เลยได้ใจ๊มีดเทียนน้อยเนี่ยไปตุ๊กเป๋นยากนะเนาะ <laughs> ก่อนอื่นเนี่ยเฮาก็จะเลาะเอาจิ๊นป๋ามันออกมาก่อนนะ เปาะย้างนะครับ เฮาบ่ถ่ายละขั้นตอนนี้นะฮะ ข้ามขั้นตอนไปเลยเนอะ เอาเป๋นว่าเฮาเยียะใดก็ได้หื้อจิ๊นมันออกมาอี้นะครับผมเนาะ เอาหนังมันออกเหียนะเจ้า ต่อไปเฮาก็จะเอาจิ๊นป๋าตี้เฮาเลาะเอามาไว้ตะกี้นะครับ เอาไปลาบนะครับ ก้อยๆ ลาบไปเนอะ จะไปลาบแฮงเต๊อะนะครับ มันจะสะเด็นเหียเบ้อเหียเบอนะ หลังจากลาบไปเรื่อยๆ นะครับ มันจะใจ๊เวลาหน้อยนะครับ ก้อยๆ ลาบไป ใจ๋เย็นๆ ใจ๋จุ่มๆ เนาะ ถ้ามันเริ่มละเอียดเริ่มเลียกละก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ใผจะใค่หื้อมันเหนียวก็ใส่เกลือด้วยก็ได้นะครับ ใผใค่หื้อมันเหนียวแล้วแต่สูตรเลยนะครับ ซ้ำสูตรใส่แผวอะหยังก็บะเขือ บะเขือคืนน่ะ บะเขือหืนนะฮะ เหลืองๆ นั่นนะ ได้เหมือนกั๋นนะครับผมเนาะ อ่ะ เฮาก็จะลาบไปจ๋นกว่ามันจะละเอียดนะครับผมเนาะ ถ้ามันละเอียดละก็ถือว่าแบบนี้โอเคนะครับ เด้งดึงๆๆๆ อี้ได้ละนะครับผมเนาะ เฮาก็จะย้ายไปใส่ถ้วยก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ เฮาก็จะเอาไอ้ซี่โครงป๋าตี้เฮาเลาะไว้ตะกี้นะครับ เอามาโกะก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปต้มแป๋งน้ำซุปมันนะครับผมเนอะ อ่ะ ตั้งน้ำฮ้อนๆ ใส่จะไคร้ลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บก็เอาป๋าเนี่ยนะ เอาไปต้มนะครับ ในจังหวะนี้ก็จ๊อนปวกมันขว้างเนี่ย ไอ้ป๋าต้มนี่นะ สามารถเอาไปแป๋งต้มส้มป๋าได้อยู่ต่อเลยนะครับผมเนาะ แล้วแต่คนจะมักจะเยียะเลยนะเจ้า อ่ะ ผมก็ใส่กะปิลงไปหน้อยนะครับ ตะกี้ป๋ามันตั๋วน้อยนะครับ ผมก็เลยไปซื้อมาเตื่อมแหมตวงนะ เอามาลาบเตื่อมละเนาะ หลังจากใส่กะปินะครับ เฮาก็จะใส่ผงปรุงรสก๋าลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงหน้อยนะครับ แล้วแหละนะครับผมเนาะ มา เฮามายำลาบกั๋นดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นนะครับ รอน้ำต้มป๋ามันเย็นหาหน้อยนะครับ แล้วก็ย้ายมาใส่กะละมังนะครับเนาะ เอามาหน้อยเดียวปอ บ่ต้องเอามานักนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำป๋าแหมหน้อยนะครับ ผงปรุงรสก๋าลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงเจ้าเก่านะจ๊ะ แล้วก็จะเป๋นพริกลาบนะครับ ใส่เข้าไปเลย แตวทุกอย่างให้มันเข้ากั๋นนะจ๊ะ หลังจากนั้นเนอะ เฮาก็จะเอาไอ้ป๋าตี้เฮาลาบไว้ตะกี้นี่นะ ก้อยๆ นีดนะครับ เอามาใส่แล้วก็ก้อยๆ เอาก้นปากเนี่ย นู่นนี่นู่นนี่ หื้อมันเข้ากั๋นนะครับผมเนาะ เนื้อป๋านี่นะ มันมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างก็คือ ถ้าเฮาก้อยๆ กวนไปเรื่อยๆ เนี่ย มันจะเหนียวนะครับ มันจะเหนียวนะครับ เหนียวไปเรื่อยๆ เลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็จะใส่ผักไผ่หอมด่วนลงไปนะครับผมเนาะ อันนี้ถ้าคนกิ๋นดิบกิ๋นได้เลยนะครับ แต่ว่าผมบ่แนะนำนะ เป๋นป๋าน้ำจืดเนาะ มันกิ๋นดิบมันก็อันตรายต่อพยาธิใบไม้ในตับนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ผมจะเอาไปผัด เอาไปคั่วนะครับผมเนาะ มา เฮาก็จะมาตั้งน้ำมันนะครับ แล้วเฮาก็จะเคาะไอ้ลาบป๋าตี้เฮาลาบไว้ตะกี้นะครับ ลงไปเลย แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ ผัดไปจ๋นกว่าไอ้ลาบป๋าเฮามันจะสุกนะครับผมเนาะ ถ้าสังเกตได้ว่ามันสุกแล้วนะครับ ลาบป๋านี่นะ ถ้ามันสุกนะครับ มันจะผุยลังๆ นะครับ มันจะ เปิ้นฮ้องว่าใดอะ มันจะร่วน มันจะร่วน รวน ร่วน <laughs> ภาษากลางว่าใดวะ <laughs> มันร่วนละกั๋นนะครับ มันจะเป๋นคุณสมบัติตรงข้ามกับความเหนียวต๋อนมันดิบอยู่เนอะ นี่นะครับ ความร่วนของมันก็จะประมาณนี้ ทุกท่านดูนี่ สวาย มันก็จั๊วะหมดละ นี่ หน้าต๋ามันจะประมาณนี้ แล้วนะครับ ลาบป๋าของเราเนาะ มา เฮาก็จะมาจัดจานกั๋นดีกว่านะครับ ก็จะมีกิ๋นกับยอดบะกอกนะครับ บะกอกส้มๆ นั่นน่ะเนาะ แล้วก็จะเป๋นผักไผ่หอมด้วนนะครับ อันนี้เป๋นบะถั่วฝักยาวเนอะ อันนี้เป๋นหอมป้อมต้นหอมนะครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าใผมักอะหยังจะใดเนาะ กิ๋นได้หมดนะครับ กิ๋นกับบะเขือก็ได้ กิ๋นกับบะแตงก็ได้ ได้เหมือนกั๋นหมด ลำเหมือนกั๋นนะเจ้า มา เฮาก็จะมาตักลาบป๋าของเราเนี่ยใส่ไปในจานเลย อ่ะ สูผ่อนะ อ้าย อยากกิ๋นข้าวนะครับผมนะ มา ถึงเวลาอันสมควรนะครับ ปั้นข้าวนึ่งเนอะ กุยลงไปเลย ก็ 2 นิ้วบ่ปอเว้ย เอาสัก 3 นิ้ว <laughs> Everybody ยอกนะ <laughs> อย่างคือนะฮะ จ๊อนกาเสือทำงานลูก จ๊อนกตัญญูกั๋นนะ ตักจะใดก็ได้ก็กิ๋นเมนูนี้นะฮะ <laughs> กิ๋นกู้กับยอดบะกอกนะครับ เหมาะคือโทนะครับผมเนาะ ป๋าตี้เอามาเยียะลาบป๋าเนี่ยนะครับ บ่ต้องจ๋ำเป๋นต้องใจ๊ป๋านิลอย่างเดียวนะครับ ป๋าตองป๋าเติงได้หมด ลำเหลือป๋านิลก่อนนะครับ ลองเอาไปเยียะผ่อเน่อสูเน่อ อ้าว ยอก